บ่าวเอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเลิฟที่สิบนะคะ วันนี้ก็มาคุยไม่นานนะคะ <chuckles> เป็นยังไงบ้างคะ ทานข้าวแล้วยังคะพี่บ่าวเอนะคะ บ่าวเอหนึ่งแล้วก็แม่โกศลนะคะ ก็เสร็จเสร็จสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับสู่โหมดการทำงานเหมือนเดิมนะคะ <chuckles> หนึ่งปี เอ้ยหนึ่งวันไวมากเลยนะคะ ประมาณสามวันสี่วันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <chuckles> ตอนนี้ก็คือเงียบเงียบเหงาเลยนะคะ ก็ไม่มีเสียงเพลงหรือว่าอะไรแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบ โอ้เงียบมาก <chuckles> สวัสดีค่ะสวัสดีพี่บ่าวอ่าผู้บ่าวมักสำราญนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆแม่โกศลก็ส่งสติกเกอร์มาให้นะคะอ่าพี่ผู้บ่าวก็สวัสดีคุณต้นสุดหล่อนะคะ <chuckles> ขอบคุณมากๆค่ะแม่โกศลส่งสติกเกอร์หัวใจเอ่อหัวใจกอดๆมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เอ่อช่วงนี้ก็ฝนตกหลายบ้านเลยนะคะ เห็นพี่ๆเอ่อเอาลงหลายๆบ้านเลยก็เอ่อมันจะมีฝนเนาะแต่ว่าก็ดีนะคะ ถ้ามีฝนแบบเนี้ยจะทำให้แบบอากาศดีขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ <chuckles> ก็มันจะไม่มีหมอกควันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือดีมากเลยนะ ไปไหนก็อากาศสดชื่นนะคะ อากาศดีมากๆเลยถ้าในช่วงเนี้ย ก็ถ้าฝนตกแบบนี้ก็คือดีมากเออขอบคุณค่ะพี่อนุสรณ์นะคะ แล้วก็พี่ต้นก็สวัสดีผู้บ่าวมักสำราญเนาะอ่าบ่าวเอก็สวัสดีเอ่อทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆโอ้พี่กันเลียงนะคะบนเขาขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่อ่ากะเหรี่ยงบนเขานะคะ แล้วก็พี่บ่าวเอด้วยเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ผู้บ่าวด้วยนะคะ ผู้บ่าวมักสำราญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <chuckles> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อืม <chuckles> อะไรพี่ต้นบอกนะคะขอขอบคุณนะคะที่มาชม โอ้ยผู้ผู้บ่าวผู้บ่าวใช่ไหมคะ ผู้บ่าวชมคนแรกใช่ไหมคะ <chuckles> พี่เขาเป็นสาวหล่อนะคะ สาวหล่อ <chuckles> พี่กะเหรี่ยงก็ส่งสติกเกอร์มาให้ขอบคุณมากๆนะคะบ่าวเอด้วยนะคะ แล้วก็พี่เอ่อ เอ จี เจ็ด นะคะ ขอบคุณมากๆส่งสติกเกอร์โย่ <chuckles> โยโย่มาให้นะคะโอ้แม่น้องสกอต Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ส่งสติกเกอร์โยโย่มาให้เป็นยังไงบ้างคะทานข้าวกันแล้วยังคะหรือว่าใกล้จะนอนหลับกันแล้ว <chuckles> ก็อย่านอนดึกกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยเนาะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็ต้องนี่แหละต้องเริ่มทำงานใหม่แล้ว อืมอ่าพี่อนุสรณ์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ต้นบอกว่าสวัสดีพี่กะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็พี่ เอ จี เจ็ด นะคะ ก็โบกมือโบกมือทักทายหรือว่าโบกมือ bye bye แล้วค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากๆค่ะพี่โอ้พี่บุญเกิดด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่บุญเกิดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะพี่ พี่ต้นก็สวัสดีแม่น้องสกอตนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณอันนี้มันขึ้นห้า ห้าดวงตานะคะแล้วก็สิบสามดวงใจนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ พี่ต้นก็สวัสดีพี่เกิดคนรอนะคะขอบคุณมากๆนะคะแม่น้องสกอตก็สวัสดีพี่ต้นนะคะ ก็กลับเข้าสู่การทำงานเหมือนเดิม <chuckles> ทุกๆคนเลยเนาะทุกท่านเลยนะคะใช่ไหมคะก็ ช่วงนี้ก็ บางท่านก็เดินทางกลับแล้วนะคะเดินทางกลับบ้านกับกับ ที่ทำงานนะคะก็นี่แหละจามก็จะได้ลงทำงานเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ก็จะพยายามมาไลฟ์นะคะมานั่งไลฟ์ทุกทุกๆวันเลยเนาะมานั่งคุยก็สักแป๊บนึงก็ยังดีใช่ไหมคะแล้วก็ต้องได้ไลฟ์เงียบไว้เหมือนเดิม <chuckles> เพราะว่าต้องหาหลักกิโลเพิ่มอีกอีกนิดนึงนะคะเอ่ออ่านก็ได้ <chuckles> พี่อนุสรณ์นะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ <chuckles> อ่านเยอะไม่ค่อยดีค่ะพี่เดี๋ยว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 เขินนะเดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย พี่บุญเกิดอ่ะสิบห้านะคะก็แม่น้องสกอตนะคะแม่แม่สกอตนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฝนฟ้ามีมีฝนไหมคะแถวแถวบ้านฝนตกกันบ้างไหมคะที่ฝางก็กลางวันแดดร้อนนะคะแต่ว่ากลางคืนก็ฝนตกอยู่นะคะฝนตกอยู่แต่ว่าฝนตกก็อากาศดีนะคะแล้วก็มันเย็นเย็นด้วยเนาะเย็นชุ่มชื่นด้วยนะคะเย็นมากเนี่ยมีลมพัดเข้ามาเย็นมาก <chuckles> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเอ่อสักแป๊บนึงนะคะจามก็นี่แหละต้องได้ขึ้น ไลฟ์เงียบไว้เหมือนเดิมนะคะแม่น้องสกอต Channel ขอบคุณมากๆนะคะส่งหัวใจกอดๆมาให้นะคะตอนนี้จามก็ว่าจะลองลองทำดู playlist นะคะเพราะว่ามันเหมือนสเปะสปะแล้วก็ช่องมันแบบ